สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะ เลข4ตัวนะคะมาครบ2ตัวล่างนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะคะแอดก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับผู้ที่สมาชิกที่เข้ามาดูนะคะแล้วก็กดติดตามให้แอดนะคะตอนนี้เนี่ยก็ครบ 1,000 คนแล้วนะคะที่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะคะแต่ว่ายังมีอีกหลักเกณฑ์หนึ่งนะคะก็คือ เวลาในการดูเนี่ยต้องครบ 4,000 ชั่วโมงก่อนนะคะต้อง2อย่างควบคู่กันนะคะถึงจะสามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะคะตอนนี้เหลือแค่ ครบชั่วโมงในการดูนะคะถึงจะสามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะคะแอดก็จะลงคลิปให้กับสมาชิกไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะก่อนที่เราจะไปดูเลข4ตัวมาครบล่างนะคะ มีสมาชิกนะคะทักท้วงมานะคะบอกว่า สูตร2ตัวล่าง4คู่ชุดตรงที่แอดลงให้นะคะ งวดที่ออก09นะคะงวดนี้นะคะ เขานำไปคำนวณย้อนหลังนะคะไม่ได้ตัวเลขอย่างที่แอด คำนวณนะคะ เราจะเอานะคะผลรางวัลนะคะของงวด ที่ออก99เนี่ยนะคะมาคำนวณนะคะถ้าเพื่อนๆนะคะนำไปคำนวณย้อนหลังนะคะเพื่อนๆต้องยึดนะคะ ผลรางวัลนะคะจากการถ่ายทอดสดเท่านั้นนะคะไม่ยึดตามใบเรียงเบอร์ไม่ยึดตามเว็บไซต์นะคะเพราะว่าเขาจะใช้นะคะ หน้านะคะร้อยหน้านะคะร้อยหลังนะคะเขาเรียงนะคะจากน้อยไปหามากอย่างงวดนี้เนี่ยเขาเรียงแบบนี้อยู่นะคะเพราะว่า431น้อยกว่า739อันนี้ก็จะอยู่ที่1ที่2 737นะคะน้อยกว่า742อันนี้ก็จะอยู่ที่1ที่2แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยมาดูงวดนี้กันนะคะงวดที่99แล้วมาออกที่09ที่สมาชิกบอกว่า ไปทำแล้วเนี่ยไม่ได้ตามอย่างที่แอดทำนะคะ ไม่ได้80กับ59แบบนี้นะคะก็ให้สังเกตนะคะอันนี้739นะคะเลขหน้า678เลขหลังถ้าไปเอาตามเว็บไซต์หรือว่าใบเรียงเบอร์เนี่ย678เนี่ยจะน้อยกว่า739แบบนี้นะคะเขาจะนำตัวนี้เนี่ยมาวางด้านหน้าแบบนี้นะคะฉะนั้นให้ยึดตามการถ่ายทอดสดนะคะเสร็จแล้วให้เพื่อนๆดูสูตรนะคะเนี่ยนะคะหลัก10นะคะสูตรนะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวแอดจะบวกให้ดูนะคะ2บวก6นะคะเท่ากับ8นะคะ8บวก3เท่ากับ1 1บวก8เท่ากับ9 9บวก6นะคะเท่ากับ5 5บวก9นะคะเท่ากับ4 4บวก2นะคะเท่ากับ6 6บวก9เท่ากับ5 5บวก3นะคะเท่ากับ8นะคะ8บวก2เท่ากับ0ก็ได้ผลลัพธ์80ก็คือถูกต้องแล้วนะคะเสร็จแล้วหลักหน่วยนะคะดูสูตรนะคะ นี่คือสูตรของหลักหน่วยนะคะ เสร็จแล้วแอดจะบวกให้ดูนะคะ2บวก0เท่ากับ2 2บวก3นะคะ เท่ากับ5 5บวก6เท่ากับ1 1บวก4เท่ากับ5 5บวก6นะคะเท่ากับ1นะคะ1บวก6เท่ากับ7 7บวก6เท่ากับ3 3บวก2นะคะเท่ากับ5นะคะน้ำ5บวก4เท่ากับ9นะคะก็ถูกต้องแล้วนะคะ ได้ผลลัพธ์นะคะ80นะคะหลัก10หลักหน่วยนะคะ59นะคะถูกต้องนะคะผลลัพธ์ถูกต้องสูตรถูกต้องนะคะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆนะคะไปคำนวณเองนะคะต้องยึดตามนะคะ ผลการถ่ายทอดสดเท่านั้นนะคะเสร็จแล้วนะคะเรามาดูนะคะเลข4ตัวนะคะมาครบ2ตัวล่างนะคะ สถิตินะคะ14งวด เริ่มเดินมานะคะตั้งแต่งวดที่ออก92นะคะเด่น7923เข้ามานะคะที่92งวดต่อมาเด่น8034ผลรางวัลออกมาที่80นะคะเข้ามา80งวดต่อมาเด่น0256ผลรางวัลออกมาที่เบิ้ล55นะคะเข้ามาที่5งวดต่อมานะคะเด่นที่7923ผลรางวัลออกมาที่73นะเข้ามาที่73นะคะงวดต่อมานะคะเด่น9145ผลรางวัลออกมาที่เบิ้ล99นะคะ เข้ามาที่9งวดต่อมานะคะเด่นที่1367ผลรางวัลออกมาที่71นะคะ เข้ามานะคะ71งวดต่อมาเด่น0256ผลรางวัลออกมาที่65เข้ามาที่คู่ชุด65นะคะงวดต่อมานะคะเด่น9145ผลรางวัลออกมาที่เบิ้ล99นะคะเข้ามาที่9งวดต่อมาเด่นที่4690นะคะผลรางวัลออกมาที่09นะคะเข้ามาที่คู่ชุด09งวดต่อมานะคะเด่นที่8034ผลรางวัลออกมาที่30นะคะเข้ามาคู่ชุด30งวดต่อมาเด่น6812นะคะผลรางวัลออกมาที่16นะคะ เข้ามาคู่ชุด16งวดต่อมาเด่นที่6812ผลรางวัลออกมาที่62นะคะ เข้ามาคู่ชุด62งวดต่อมานะคะเด่น1367นะคะผลรางวัลออกมาที่เบิ้ล11นะคะ เข้ามาที่1งวดต่อมาเด่นที่1367นะคะผลรางวัลออกมาที่67นะคะ เข้ามานะคะคู่ชุด67นะคะสถิติของเขาเนี่ย14งวดนะคะเรามาลุ้นนะคะงวดที่15นะคะ เดี๋ยวแอดขออนุญาตนะคะระบายสีนิดนึงนะคะเผื่อสมาชิกบางคนเนี่ยอยากจะดูไทม์ไลน์ทางเดินเลขนะคะ จะได้ดูง่ายๆนิดนึงนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูสูตรกันนะคะ สูตรนะคะเราจะใช้หลักหมื่นบวกหน่วยล่าง10หน้าครั้งที่1 2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่1ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอนมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะ7บวก7เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก4เท่ากับ5 5บวก8เท่ากับ3 3บวก4เท่ากับ7 7บวก4นะคะเท่ากับ1นะคะตัวแรกนะคะ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก3เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7นะคะเราจะได้เลขนะคะ4ตัวมาครบ2ตัวล่างในงวดนี้นะคะ1 3 6 7เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรานำไปวางด้านหน้าก่อนนะคะ13 6 7นะคะในงวดประจำวันที่1นะคะกันยายน 2566นะคะ ก็ได้เลขนะคะตัวเดียวกันนะคะ3งวดติดนะคะงวดนี้ได้ตัวเดียวกันนะคะ2งวดนะคะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามา จับคู่ชุดด้านหลังนะคะ เรานำมาจับคู่ชุดนะคะจะได้1 3 1 6 1 7 3 6 3 7 6 7นะคะ1 1 3 3 6 6 7 7นะคะทั้งหมด10คู่ชุดไปกลับนะคะรวมเบิ้ลแล้วนะคะในงวดประจำวันที่1กันยายน 2566นะคะถ้าเพื่อนๆคิดว่าในงวดนี้นะคะไม่น่าจะมาเบิ้ลนะคะก็จะเหลือทั้งหมด6คู่ชุดไปกลับนะคะเสร็จแล้วงวดที่แล้วเนี่ย6 7ออกมาแล้วนะคะเราก็สามารถมองนะคะที่5คู่ชุดไปกลับชุดนี้นะคะ เพื่อนๆชอบ2ตัวล่างชุดไหนนะคะก็เลือกวิเคราะห์นะคะพิจารณานำไปใช้ด้วยตัวเพื่อนเองนะคะต้องบอกว่านะคะเลข4ตัวนะคะอัตราการเสี่ยงนะคะก็จะเยอะนะคะเพราะว่าตัวเลขเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยตัวนะคะฉะนั้น ถ้าเพื่อนๆจะนำไปใช้นะคะก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ